ให้ใจรักคืนนั้นเองมันแรงลงไป อกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นลำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนได้บอกของแล้ว จะเจอ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงาเหมือนใจเต้นลำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนได้บอกของแล้ว จะเจอ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา เดี๋ยวหนูพักหายใจก่อน ขอขอหายใจแป๊บ มี แต่เพี้ยนเลย ก็มันก็ต้องเหนื่อยบ้างนะ
ว่าลองเพี้ยน
วันนี้วันอะไรคะเนี่ยวันเสาร์เหรอคะ มี มีเบียร์ไหมคะมาส่งหน่อยได้ไหม อ่ะจะจบจริงๆละ มี เธอเป็นเสียงเพลงในใจ